Channel วันนี้มาคุยเฟื่องเรื่องกีฬาของไทยกันนะ ไม่ใช่กีฬาไทยนะ ก็เป็นกีฬาทั้งไทยทั้งสากลอะที่ไทยเราทำผลงานทั้งได้ดีแล้วก็ด้าน ยังทำผลงานได้ไม่ดีนะคะ ก็มาพูดคุยกัน เริ่มต้นที่กีฬาชนิดไหนก่อน ใครอยากจะคุยเรื่องกีฬาชนิดไหนประเภทไหน คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ไปติชมหรือวิพากษ์วิจารณ์นะ เต็มที่เลยช่องนี้ เอาเรื่องกีฬาฟุตบอลก่อนเลย กีฬาฟุตบอลของไทยเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ดีนะ มันดี มันมีจุดที่ดีอยู่ แต่ว่ามันยังไม่เป็นมืออาชีพเต็มตัว มันยังไม่ดีที่สุด ยังไม่ดีพอที่เราจะไปบอลโลกได้ ยังไงอะ นักฟุตบอลที่จะดีตั้งแต่เยาวชนนะ แต่สมัยนี้เริ่มมีอะคาเดมี่เข้าถึงเนาะ มีอะคาเดมี่ มีศูนย์ฝึกอะไรต่างๆ ที่ทั้งมีชื่อเสียงแล้วก็ยังไม่มีชื่อเสียง แล้วนั่นก็ครอบครัวที่มีตังค์ก็จะส่งลูกไปฝึกเรียนที่อะคาเดมี่นะ ก็ดีกว่าสมัยก่อนนะ สมัยก่อนไม่มี สมัยก่อนนักฟุตบอลที่มาติดระดับทีมชาติเนี่ย เบสิกพื้นฐานก็ยังไม่ค่อยดี ก็ได้มาจากเล่นบอลตามบ้าน ตามโรงเรียน ตามอบต. ตามสนามต่างจังหวัดเนี่ย แต่สมัยนี้มีอะคาเดมี่ แต่ก็มีคนที่เข้าถึงแล้วก็เข้าไม่ถึงด้วยนะ อะคาเดมี่นะ ผู้ปกครองที่ไม่มีแรงในการซัพพอร์ต มันก็จะเข้าไม่ถึงอะคาเดมี่ ก็จะกลายเป็นฝึกที่โรงเรียนไป การฝึกที่โรงเรียนเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่ามันฝึกฟรีไง เด็กที่อยู่ในโรงเรียนน่ะ อยู่ที่ว่าครูอะ ครูพละเนี่ย ครูสอนสุขศึกษาพละศึกษาเนี่ยสำคัญ หรือว่าโค้ชเนี่ยนะ คือเขาสอนฟรีในโรงเรียน ส่วนมากจะฟรีนะ เด็กที่เล่นน่ะก็จะมีทัวร์นาเมนต์แข่งเนี่ย คือเด็กที่อยู่ในโรงเรียนก็ได้เล่นละ ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ฝึกที่สโมสร แต่ถ้าคนที่มีแรงมีกำลังก็ไปพัฒนาตัวเองได้นะ ไปพัฒนาตัวเอง ต่างจังหวัดเนี่ยก็ความพร้อมดีๆ แล้วก็อุปกรณ์ดีๆ แต่ว่าถ้าโรงเรียนที่ไม่ค่อยมีแรงสนับสนุนก็จะใช้ครูพละในการฝึกฟุตบอลนะ ตอนนี้เราคุยถึงเรื่องกีฬาของคนไทยอยู่นะ เริ่มกีฬาฟุตบอลก่อนเลยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ใครอยากคุยเกี่ยวกับกีฬาชนิดไหนนะคะ เราคุยเรื่องฟุตบอลว่าพื้นฐานในการปูรากฐานน่ะของเด็กไทยเนี่ย มาจากโรงเรียน มาจากอะคาเดมี่ มาจากเล่นบอลอบต. ต่างจังหวัดอะไรพวกนี้นะ ก็บางคน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือบอลเดินสาย บอลเดินสายนี่ไม่ใช่เขาไม่เก่งนะ เขาเก่ง แต่เขาไม่ได้เข้ามาในระบบสโมสร อาจจะไม่มีโอกาสตอนเด็กนะ ไม่มีโอกาสเข้ามาในสโมสร แต่ว่า ก็มีโอกาสไปเดินสายเพื่อจะหารายได้ไปพบเจอเพื่อนทำในสิ่งที่รักอะไรแบบนี้นะคะสวัสดีทักทายทุก user ที่เข้ามานะคะเรามาคุยกันในหัวข้อคุยเฟื่องเรื่องกีฬาไทย กีฬาที่กำลังพูดถึงฟุตบอล เราพูดถึงทั้งฟุตบอลเดินสายฟุตบอลเด็กที่เติบโตมาจากโรงเรียนบางคนเรียนโรงเรียนธรรมดาแต่เล่นดีเล่นเก่งไปคัดสโมสรติดก็มีนะแล้วก็ครอบครัวที่ผู้ปกครองมีรายได้ในการ support ลูกเขาก็จะจ่ายเงินแล้วก็พาไปฝึกที่สโมสรนะอันนี้กลุ่มเด็กพวกนี้ก็จะพัฒนาค่อนข้างเร็วเพราะว่าเป็นการฝึกตัวต่อตัวฝึกในกลุ่มย่อยนะถ้าการฝึกที่โรงเรียนก็ค่อนข้างฝึกในกลุ่มปริมาณมากและบุคลากรโค้ชผู้สอนครูก็อาจจะไม่เพียงพอนะแต่โรงเรียนก็สอนดีสอนกีฬาดีสอนฟุตบอลดีนะเด็กก็ส่วนมากจะฟรีนะแต่ถ้ามีตังก็ไปเรียนสโมสรนะถ้าไปได้ไกลถ้ามั่นใจในพื้นฐาน basic ตัวเองก็ไปคัดสโมสรใหญ่ๆได้เลยมีหลายต่อหลายคนที่ไปตระเวนคัดตามสโมสรไปคัดตามโรงเรียนมัธยมใหญ่ๆนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จเด็กบางคนเขามีพื้นฐานฟุตบอลที่ดีมาจากต่างจังหวัดแต่เขาไม่มีโอกาสเข้าสโมสรเขาก็อาจจะติดในทีมโรงเรียนใหญ่ๆนะก็อันนี้ก็อาจจะเป็นแมวมองให้เขาไต่เต้าไปสู่นักฟุตบอลอาชีพไม่ว่าจะเป็นดิวิชั่น1 2 3หรือว่าไทยลีกนะสวัสดีทักทายทุก user นะคะทั้ง10กว่า user วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องกีฬาไทยกีฬาไทยที่เราพูดถึงอยู่ก็คือฟุตบอลนะฟุตบอลชายนะตอนนี้ได้รับความนิยมถ้ามองในมุมมองนะก็ได้รับความนิยมมากกว่าฟุตซอลนะฟุตซอลเนี่ยมันก็สนุกนะมันก็สนุกแต่ปริมาณคนเล่นหรือว่าถ้าเปรียบเทียบกีฬา popular เนี่ยฟุตบอลจะค่อนข้างได้รับความนิยมมากกว่าฟุตซอลแต่ฟุตซอลกับทำผลงานได้ดีนะระดับโลกของเราดีมากล่าสุดมูฮัมหมัดมุสซาใช่ไหมเขาชื่ออะไรมูฮัมหมัดประมาณนี้แหละเด็กคนนี้เก่งมากนะฟุตซอลเนี่ยนะไปถึงลีกสเปนนะตอนนี้นะสุดยอดถ้าดูเผินๆนี่เหมือนนักเตะบราซิเลียนนะเก่งมากฟุตซอลเนี่ยมันก็แปลกนะก็มันสนามมันแคบอะแต่ว่านักเตะเขาก็ต้องมีคุณลักษณะส่วนตัวที่แตกต่างจากฟุตบอลนะมันก็ดังได้นะฟุตซอลไทยนะส่วนฟุตบอลเนี่ยเราก็ต้องพัฒนากันต่อไปตอนนี้เราก็ยังต้องพึ่งโค้ชนอกอยู่นะโค้ชปัจจุบันที่เราใช้ U20 U23 กับชุดใหญ่นะเป็นญี่ปุ่นนะแต่ U20 ไม่แน่ใจน่าจะเป็นโค้ชไทยหรือเปล่านะก็ เชียร์ฟุตบอลไทยต่อไปนะไม่ว่าแต่เราจะ ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเนาะเพิ่งแพ้เวียดนามไป ก็ช่างมันนะก็ต้องเชียร์เชียร์แบบ ให้กำลังใจอ่ะแบบแต่ก็ต้องแบบ ประมาณตนเองนะทำใจนิดนึงนะเราจะพึ่งนักเตะที่เป็นแบบลูกครึ่งอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เราต้องสร้างนะตอนนี้เรามีดิวิชั่น1 2 3แล้วรองรับ ก็นักเตะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองจากดิวิชั่น3ขึ้นมา2ขึ้นมาลีกใหญ่สูงสุดนะ บางคนก็ up level นะไปเล่นญี่ปุ่น นะไปเล่นต่างประเทศนะ ก็ดีนะคะดีดีญี่ปุ่นเนี่ย มันก็แตกต่างจากบอลไทยเนาะเวลาเราดูนะ ล่าสุดมันจะมี กีฬาฟุตบอลนักเรียนของญี่ปุ่นนะใครได้ดูถ่ายทอด เขาบอกว่าเหมือนดูฟุตบอลเจลีกเร็วมากมาตรฐานเด็กเขาดีมากแสดงว่าแต่ละโรงเรียนน่ะมาตรฐานเขาสูงมากคือ ไม่แปลกใจอ่ะทำไม ระดับโลกญี่ปุ่นถึงสู้ได้ญี่ปุ่นถึงไปไกลนะเพราะว่า ขนาดแค่บอลนักเรียนอ่ะของญี่ปุ่นอ่ะเขายังเล่นดีมากๆเลย นะเขาก็มีตัวเลือกเยอะแสดงว่า โรงเรียนต้องพร้อมด้วยนะอย่างของไทยเนี่ยกีฬา ฟุตบอลนักเรียนที่ได้รับความนิยมเห็นชัดๆก็จะเป็นฟุตบอล7สีเนาะ อันนั้นมันก็แค่ฟุตบอล7คนนะฟุตบอล11คนเรายังไม่ได้มีสนับสนุน มากนะจริงๆน่ามีนะ ฟุตบอล11คน กีฬาระหว่าง ก็มีเนาะถ้วยกอถ้วยขอมีอยู่แต่ว่า เกรดนักเตะมันก็ยังแบบยังไม่ดีเท่ากับเด็กที่ไปเติบโตใน academy นะ academy ใหญ่ๆเขาจะมีชุดเยาวชน เด็กพวกนี้ก็จะได้รับการฝึกมานะมีพื้นฐานที่ดีกว่านะ ก็ อย่างฟุตบอล ถ้วยกอใช่ไหมถ้วยฟุตบอล11คนน่ะ ก็มันยังไม่ดังมากอ่ะมันยังไม่ได้รับการโปรโมทแล้วก็ แต่เด็กเขาก็เล่นดีนะทีมทำดีโรงเรียนทำดีมาก หลายๆโรงเรียนทำมาดีมากนะฟุตบอล11คนของเด็ก น่าจะรุ่นอายุไม่เกิน18นะ ทำดีทำดีก็ อยากให้ทำกันต่อไปนะก็ มาพูดถึงทีมชาติบางกว่าจะได้มาแต่ละคนเนี่ยมัน กว่าจะดีที่สุดเนี่ย ดีแบบไม่มีที่ติ มันก็ไม่ได้เนาะมันต้องมีบ้าง ก็มันจะยังไม่ perfect อ่ะมันจะไม่เหมือนนิโคลัสมิเคลสันยังจะไม่เหมือนอุ้มธีราทรไม่เหมือนเจธนาทิพย์ ธีรศิลป์อะไรเงี้ยเราจะหาแบบนี้ได้มันก็ยากอยู่นะ อย่างนักเตะที่อยู่ที่เราเลือกมาเนี่ย เวลาเรียกตัวมาที30คน มันก็ไม่ได้ ฝีเท้ามันไม่ได้แบบ ทันกันหมดอะนะมันก็จะมีหลายเกรดปนๆกันอยู่ ก็ตามที่ หลายๆคนเห็นนั่นแหละตามเกม ถ้าเราจะ up level เราก็ต้องไปเล่นต่างประเทศ แล้วเราก็เล่น หรือเล่นบอลไทยแต่ได้ลงบ่อยๆ แล้วก็สู้กับ นักเตะที่อยู่ในสโมสรไทยที่เป็นนักเตะต่างชาติเนี่ยแหละ เพื่อพัฒนาตัวเองนะ อันนี้เราพูดถึงบอลไทยนะ ที่ กีฬาอื่นเนาะที่นอกเหนือจากบอลก็วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลก็ผลงานดีมากนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราก็ไม่ค่อยได้เราใช้โค้ชไทยทำไมวอลเลย์มันไปถึงระดับโลกได้ อาจจะเป็นกีฬาที่มันปรับจูนแล้วมันลงตัวแล้วก็ โค้ชอาจจะเก่งด้วยแหละแล้วก็ ตัวเด็กเขาก็มีแมวมองเนาะไปหาเด็กมานะไปหาเด็กมา นี่พูดถึง ฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์บอลนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีโอกาสได้ดูข่าวข่าวหนึ่งเห็นใช่ไหม มันมีเทนนิสแกรนด์สแลมรายการหนึ่งน่าจะเป็น อะไรคอร์ตอะไรนะ น่าจะเป็นคอร์ตปูนอะจำไม่ได้อะเทนนิสอะออสเตรเลียนโอเพ่นหรือเปล่าไม่รู้เพิ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าว ตอนนี้เมื่อก่อน10กว่าปีแล้วที่เราไม่ได้ดูเทนนิสหลังจาก เทมมารินธนสุการ ดนัยอุดมโชคขึ้นมาพีคสุดคือพราดอนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไม่มีเทนนิสดูเลย วันนั้น จำชื่อไม่ได้น่าจะกสิดิษฐ์กสิดิษฐ์สำเร็จนี่ หลายๆคนถ้าพูดนามสกุลสำเร็จเนี่ยมันต้องคุ้น ใช่เขาเป็นลูกชายของอดีต นักเทนนิส ทีมชาติไทยนะวิทยาสำเร็จกสิดิษฐ์สำเร็จตอนเนี้ยรูปร่างน้องรูปร่างดีมากเลยนะอายุ23นะถ้าจะไม่ผิดกสิดิษฐ์สำเร็จเนี่ยตอนนี้ไปเล่นแกรนด์สแลมนะเขาก็เป็นรอบเขาเรียกว่ารอบคัดเลือกเข้าไป ได้เล่นเป็นลูกชายของวิทยาสำเร็จเก่งมากนะไปติดตามเลยกสิดิษฐ์สำเร็จ ก็ คงกำลังพัฒนาต่อไปนะ มาพูดถึงเรื่องมวยบ้าง มวยสากลสมัครเล่นโอ้เราก็ไม่ได้เหรียญโอลิมปิกครั้งที่ผ่านมาผลงานไม่ค่อยดีนะ มันต้องมีการปรับ ตามกฎกติกาเหมือนกันนะคุยเฟื่องเรื่องกีฬาวันนี้ตอนนี้หลายกีฬาพูดถึงตอนนี้กำลังพูดถึงมวยอยู่มวยสากลสมัครเล่นผลงานเราโอลิมปิกครั้งล่าสุดก็ไม่ค่อยดี ล่าสุดอ่ะก็อาจจะมีกระแสว่าใช้โค้ชไทย มัน หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเราไม่ได้มองว่าโค้ชไทยไม่เก่งนะ หลายๆคนนะมันมีหลายทัศนคติก็มองว่า พอเป็นโค้ชเมื่อก่อนเป็นโค้ชบราซิลใช่ไหมพวก ฮวนฟอนกเนียลอะไรพวกนี้นะโค้ชบราซิลพอไประดับโลกเขามีการ ปรับเขาแก้ปัญหาเขาแก้เกมมาเก่ง แต่พอมา เราใช้โค้ชไทยเรารู้สึกว่ามัน มือยังไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ยเรานี่แต่เราก็ต้องให้โอกาสแล้วก็พัฒนากันต่อไปนะ จากมวยสากลสมัครเล่นมาถึงมวยโลกหรือว่ามวยอาชีพบ้าง มาเล่า บางคนอาจจะรู้นะมากกว่าแอดมินแหละ แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้เท่าไหร่นะ มันมีคนแบบคิดแล้วก็พูดว่าทำไมไม่เอาสเต็ปมวยสากลสมัครเล่นมาต่อยมวยอาชีพ ทำไมมวยอาชีพของเรามันสเต็ปเท้าช้า มันฟุตเวิร์ก ออกหมัดช้า หนักหมัดหนัก หมัดหนักหรือหนักหมัดนะ มันคนละอย่าง อันนี้ตามที่รู้นะ เพราะสมัยเรียน ป.ตรีที่สถาบันพละ ก็มหาลัยการกีฬา ก็มีเพื่อนๆที่เป็นทีมชาติ มันคนละสายกัน ถ้าสายมวยสากลสมัครเล่นเนี่ย เขาก็จะเข้าไปในนามทีมชาติ ชุด A ชุด B ชุด C ก็ว่าไป แล้วก็รับราชการ ทำงานในหน่วยงานราชการต่างๆ ทหาร ตำรวจ แต่ถ้ามวยสายอาชีพอะ เขาจะมาสายเอกชนอะ อารมณ์แบบมวยสากลสมัครเล่นเป็นระบบราชการ แต่มวยสากลอาชีพเป็นเอกชน ค่ายมวยสร้างเด็กขึ้นมา พาอุ่นเครื่อง ไต่เต้า ฝึกซ้อม ให้ที่อยู่ที่กินที่เรียน ลงทุนให้เขาหมด แล้วก็ส่งแข่งเพื่อทำอันดับระดับโลก WBA WBC IBF WBO ต่างๆนะ เข็มขัดในสถาบันต่างๆ เขาลงทุนแล้วเขาก็พาไปแข่ง พอแข่งได้ชิงแชมป์โลกได้แชมป์มา อันนั้นก็เป็นผลประโยชน์ของค่ายมวยกับตัวนักเตะ เอ้ย ตัวนักกีฬาเอง นักมวยเอง แต่มีนะ มีบางคนนะที่สนใจนักมวยที่เป็นมวยสากลสมัครเล่น อาจจะเลิกเล่นในนามทีมชาติไปแล้ว หรือยังไม่เลิกเล่นนะ เขาเรียกไปเบี่ยงเวทีไปเล่นมวยอาชีพก็มีนะ อย่างเช่นใครอะ ที่เคยต่อยมวยสากลสมัครเล่นอะ แล้วก็ไปต่อยอาชีพอะ ก็มีสเต็ปเท้า การออกหมัดรวดเร็วนะ แต่ว่าก็อธิบายก่อนว่ามันคนละสาย ถ้ามวยสากลสมัครเล่นเขามา เขาจะเป็นสายรับราชการไปนะ ทำงานในหน่วยงานไป แต่ถ้าสายอาชีพก็อยู่ในค่ายมวย ก็เจ้าของค่ายมวยดูแล แต่ถามว่ามันปรับได้ไหม มันสามารถโยกกันได้ไหม ได้แหละนะ โยกกันได้ สำหรับมวย ตอนนี้มวยอาชีพเราแทบจะไม่มีแชมป์เลยนะ ล่าสุดที่ได้แชมป์ใช่ไหม รุ่นเล็กอะ ที่เราชิงที่บ้านเราอะ แล้วที่มันมีกระแสข่าวว่าเราโกงเขา <laughs> ใครได้ดูบ้าง มวยสากลอาชีพ ไปเปิดรีรันดูอยู่นะคะ มันก็ไม่เชิงโกงหรอก แต่ว่าเหมือนเราไปต่อยต่างประเทศอะ ประเทศไหนก็เหอะ ถ้ามันสูสีเบียดเบียดเนี่ย เราก็แพ้นะ แต่เนี่ยพอมาประเทศเราบ้าง เบียดเบียดสูสี กรรมการบวกลบคะแนนออกมาแล้วเราชนะ มันก็ไม่แปลก เพราะเราไปต่างประเทศเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราสู้ได้นะคะแนนมันออกทางเราก็ได้ แต่เนี่ยเราแพ้เนี่ย แต่ก็มันเราต่อยไม่ขาดไง มันก็เลยแบบไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ พูดถึงกีฬามวยนะ ก็ส่วนกีฬาอย่างอื่น พวกเทควันโดพวกเนี้ยก็ทำผลงานได้ดีอยู่แล้ว แบดมินตันอะไรพวกเนี้ยมันเป็นกีฬาที่ต้องฝึกเนาะ โอเค คุยเฟื่องเรื่องกีฬากับฮักสุขภาพ channel วันนี้นะคะ เราก็มาแชร์ประสบการณ์กัน มาพูดคุย มีหลายชนิดกีฬาที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงนะ คอมเมนต์มาได้นะ ในสิ่งที่พูดไปก็อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง มันเป็นทัศนคติเนาะ นอกจากกีฬาที่เป็นกีฬา popular แล้วอะ กีฬาที่มันไม่ค่อยดังอะ เราก็ต้องทำผลงานนะ เพราะว่าบางทีกีฬาที่มัน popular เราทำไม่ได้ เราสู้เขาไม่ได้นะ ช่วงนี้บาสหายไปนะ บาสเกตบอลหายไปนะช่วงนี้ ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะ ก็ในส่วนของชนิดกีฬาอื่นก็หลายๆคนก็คงได้ติดตามแล้วล่ะ ก็พูดคุยกันประมาณนี้สำหรับ EP นี้นะคะ กับฝากช่องฮักสุขภาพ channel นะคะ ก็จะมาคุยไปกินเที่ยวเล่นตามสไตล์ ตามไลฟ์สไตล์เนาะ ตามไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ก็ฝากติดตาม ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้กลับนะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะ อาชีพราชการก็จะประมาณนี้นะ ก็เรามีงานเอกสารต่อเนาะ ก็ต้องทำนะ ฝากกดติดตามช่องนะคะ แล้วก็ตอนนี้ผู้ติดตามเราครบแล้วล่ะ 1,000 กว่าคน <laughs> แต่ว่าชั่วโมงเรายังไม่ได้นะคะ ก็ฝากดูให้ครบชั่วโมงหน่อยนะคะ <laughs> จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปเนาะ โอเคค่ะ ฝากฮักสุขภาพ channel ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกัน EP ถัดไปเลย